สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สมสิพามา เขามาที่แหล่งอาหาร สำหรับ สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ แปลงตัดลูซี่นะคะ ง่วงห้องกดดันพี่นาแล้วนะคะ แปลงตัดลูซี่โอ้ยล็อกประตู มีหอดออยคันน้ำนะคะ ปึ๊บปิดก่อนเดี๋ยวแผลเขามา หลายคนถามว่าน้องส้มปลูกลูซี่เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เป็นพื้นที่ บริเวณนะคะของหญ้าลูซี่ของเรานะคะ ที่เป็นแปลงตัดนะคะสำหรับใช้เลี้ยงทั้งแพะแล้วก็เลี้ยงทั้งวัวนะคะ ในแปลงหญ้าลูซี่นะคะ นอกจากจะมีหญ้าลูซี่นะคะ ที่พี่นากำลังเกี่ยวนะคะ ถั่วคาวาเข็ดก็ยังมีนะคะ นี่ พืชตระกูลถั่วก็อยู่ในนี่นะคะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เป็นความหลากหลายนะคะ ของการสั่งแหล่งอาหารนะคะสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ ตอนนี้พี่นาก็กำลังเกี่ยวหญ้าลูซี่สำหรับไปให้วัวนะคะ เพราะว่าแพะของเราเราก็ มีกระถินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อสองเนาะพี่นาเนาะตรงนี้ของเรา ต่อสองต่อสองหรือต่อสาม
ต่อสามจะเข้าต่อสี่แล้วเนี่ย
ต่อสาม ต่อสามเกี่ยวอยู่นะคะ เข้าต่อสี่นะคะ อันที่พี่นาอยู่ตรงนี้นะคะ เกี่ยวอยู่เป็นต่อสามนะคะ
เกือบสามรอบแล้ว
ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวสามรอบแล้วนะคะ หลายคนถามว่าน้องส้มปลูกลูซี่อ่ะมันหนาไหมนะคะ ลูซี่ตอนแรกนะคะ ขึ้นมามันก็จะยืนต้นนะคะ หลังจากที่เราตัดนะคะ เขาก็จะมีความแตกกิ่งก้านสาขานะคะทำให้ เนี่ย เขาก็จะเต็มดินนะคะ ก็คือจะเต็มดิน แปลว่าหนาขึ้นหนาไปเรื่อยๆนะคะ แปลงตัดนะคะ ถ้าลูซี่สำหรับแปลงตัดนะคะ ไม่เกิน2 อาทิตย์เกี่ยวได้นะคะ เพราะว่าเหตุผลที่มันเกี่ยวได้เพราะว่าคือเขาไม่ได้บอบช้ำจากการเหยียบนะคะ จากการเหยียบของแพะเราไม่ได้ปล่อยแพะหรือวัวเข้ามาแทะเล็มนะคะ เป็นการตัดนะคะ มันก็เลยทำให้ลูซี่ที่เป็นแปลงเกี่ยวนะคะ ฟื้นตัวเร็วกว่าลูซี่ที่เป็นแปลงปล่อยสำหรับเลี้ยงแพะนะคะ เพราะว่าของส้มนะคะก็จะมี อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหญ้าลูซี่ที่ใช้สำหรับ ให้แพะเดินเข้ามาแทะเล็มนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาเข้าไปดูที่ พึบพึบพึบ ตรงนี้ส้มก็ พักแปลงนะคะ พักแปลง1อาทิตย์นะคะ พักตอนที่น้องส้มไปปาจีนนะคะ อันนี้เราพักแปลงนะคะ แปลงรูซี่นะคะ1อาทิตย์นะคะ ตอนที่เราพักแปลงเราทำอะไรบ้างนะคะรูซี่1อาทิตย์นะคะ ก่อนพักแปลงนะคะ ส้มจะหว่านปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ยยูเรียนะคะหว่านปุ๋ยลงไปนะคะแล้วฝนตกมาพอดีนะคะ แล้วก็หยุดบ่ให้แพะเข้าไปแล้วก็ไว้จังซี่ละค่ะ อันนี้คือ1อาทิตย์นะคะ ก่อนหน้านั้นนี่ก็สภาพแย่อยู่นะคะ เพราะว่าส้มปล่อยแพะลงไปประมาณ1อาทิตย์นะคะ รูซี่ตรงนี้นะคะ ส้มใช้เลี้ยงแพะทั้งหมดประมาณ50ตัวนะคะ เราปล่อย เข้ามาในแปลงเนี่ย1อาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะพักแปลง2อาทิตย์นะคะ เพื่อที่ให้ลูซี่ได้ฟื้นตัวนะคะ แล้วเราค่อยปล่อยแพะเข้ามาใหม่นะคะ การที่เราสร้างแหล่งอาหารไว้แบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะส้มจะย้ำเสมอว่าคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะ คุณต้องมี แหล่งอาหารเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าแหล่งอาหารที่จะมีอยู่ในฟาร์มของตัวเองก็ตาม หรือ แหล่งอาหารที่ซื้อจากข้างนอกนะคะ คุณต้องมีความแน่นอนของแหล่งอาหารที่จะใช้เลี้ยงสัตว์นะคะ ถ้าคุณไม่มีความแน่นอนปั๊บนะคะ สิ่งที่เกิดมาผลกระทบที่จะเกิดมาก็คือสัตว์ของท่านนะคะ ไม่มีอาหารกินหรืออาหารไม่เพียงพอนะคะ ส้มก็เลยเหมือนกับ ส่งเสริมนะคะ การปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะ ช่วงนี้ก็ท่อนพันธุ์แทบจะแจก ลดแลกแจกแถมนะคะ เอาไปเลยนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ โควิดแบบนี้ ขายจนบ่พอขายนะคะ ขายจนเบิดกันไปข้างหนึ่งนะคะ ด้านในด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นสวนเกษตรของเรานะคะ ก็จะมีกล้วยนะคะ มีกล้วยมี หน่อไม้ไผ่หวานนะคะไผ่บงหวานนะคะ แล้วก็จะมี บักซีดานะคะ อีกติดติดหิมหิมฟังผุนนะคะกะซิมี อันบักนาวนะคะ จากบ้านคนอื่นนะคะ แต่ ลูกมันมาอยู่ที่ของเรานะคะ ฉะนั้นมันก็เป็นลูกมะนาวของเรานะคะ <laughs> นี่นะคะพามาเบิงด้านในนะคะมองนี้เป็นบริเวณแปลงตัดนะคะ สำหรับการเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวของเรานะคะ พี่นาก็ กำลัง เตรียมอีกน่าจะอีกถังหนึ่งนะคะสำหรับเอาเข้าไปให้วัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ วัว2ตัวร้องแล้วนะคะ วัว2ตัวร้องแล้ว ก่อนจะไปถึงวัวนะคะ มันก็จะต้องผ่านด่านนะคะท่านผู้ชม ด่านของเราคือใครนะคะ นี่แหละค่ะด่านเรานะคะ ก็ต้องให้แพะกินก่อนนะคะ เอิบ มีนาเราเปิดไม่ได้ มันต้องให้แพะกินก่อนนะคะ มันก็ต้องถึงแพะก่อนนะคะ ขนาดกินกระถินไปยังบ่อิ่มนะคะ เห็นหญ้าปั๊บแลนใส่นะคะ ถามว่าแพะเลี้ยงหญ้าลูซี่ด้วยแพะกับแพะ เลี้ยงแพะด้วยหญ้าลูซี่ได้ไหมได้นะคะท่านผู้ชม ฟังเสียงกิน ฟังเสียงกินด้วยค่ะ มันก็จะมีถั่วคาวาเข็ดอยู่นะคะนี่ ที่พันๆนะคะ เราปลูกรอบแรกมันไม่ขึ้นนะคะ เราก็เลย เอาลูซี่มาตืมใส่นะคะ ก็เลยสีมี 2อย่างนะคะ
เขาก็ขึ้นมัน ตัดหลายรอบเหมือนกัน4 รอบแล้วตัวว่าคิด
ถั่วคาวาเข็ดกับตัด 3-4 รอบนะคะ เพราะว่ามันปลูกก่อนที่สมสีวานลูซี่เข้าไปนะคะ นี่เดี๋ยวส้มจะ มาพี่น้าปิดประตูด้วย ตัวใดมากะ นี่แหละค่ะ เพิ่นต้องผ่านด่านนะคะ ผ่านด่านนะคะ ก่อนที่ จะเอา หญ้าลูซี่ไปให้งัวนะคะ ก็ต้องผ่านด่านก่อนค่ะ อีอ้วนกินไม่ได้แล้วนี่ ฮะ
ท้องอ้วน
อีอ้วนท้องจะแตกแล้วนะคะ มันไม่ได้ท้องนะคะท่านผู้ชมอีอ้วนนะคะ มันเลี้ยงลูกอยู่นะคะ ตอนนี้แพะคอกน้องส้มก็จะมีปัญหาอยู่2ตัวนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ตัวที่ท้องเสียอยู่นี่รักษามา 3-4 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ยาไปอีกก่อนนะคะ ปึ๊บนะคะ พี่นาไปให้วัวได้แล้ว มันร้องแล้วอ่ะวัวนะ
มันก็เริ่มออกแล้ว
เดินออกแล้ว เอาให้จนกว่าเขาจะเดินออกนะคะ ถ้าแพะเดินออกหมายถึงว่าแพะอิ่มแล้วนะคะ อ้วนรอเขา อีอ้วน คืออยากจะเข้ามาอยู่ค่ะ รอจังหวะเขาอยู่นะคะ กำลังรอจังหวะที่จะเข้ามาอยู่นะคะ
ไม่รอเดี๋ยวอิ่ม
แต่เข้าไม่ได้นะคะ เพราะยัดไม่ลงนะคะ
ดูดม
ดมอย่างเดียวบ่กิน คืออิ่มบ่หันนี่ปอกอันนั้นให้กินนะคะ ปอกเปลือก พี่นาปอกเปลือกกระถินให้กินนะคะ โอ้ ดาวกระจายตีเขาแห้งแท้ นี่แหละค่ะ เราเลี้ยงแพะในแบบฉบับของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ เลี้ยงแพะแบบลดต้นทุนนะคะ ไม่เน้นหัวอาหารนะคะ ไม่เน้นอาหารข้นนะคะ อย่าลืมว่าแพะนะคะ เป็นสัตว์กินหญ้านะคะ เขากินหญ้า กินใบไม้เป็นอาหารนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ถ้ามีหญ้ากับใบไม้เลี้ยงเขายังไงก็เขาก็อยู่ได้นะคะ เราเองก็จะลดต้นทุนในการเลี้ยงไปด้วยนะคะ
ยัง
พอแล้วพอแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปแล้วนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้กับแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ ส้มเองก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรที่ มือใหม่นะคะ เลี้ยงแพะทุกท่าน แพะตายก็อย่าท้อนะคะ แพะบ่อ้วนก็เลี้ยงให้มันอ้วนนะคะ ต่อไปฉีดยาถ่ายพยาธิดุๆนะคะ ฉีดยาถ่ายพยาธิลงบำรุงบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวแพะของท่านก็อ้วนเองนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แชมป์แชมป์